I got you no fudges on the G. I tell me to the bloody bottoms is on me.
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมRitwinterZ ซึ่งวันนี้อยู่กับผมในเกม Outlast Whistleblower part ที่ 2 แล้วนะฮะ ผมไม่ได้อัพคลิปมาก็ ประมาณวันหรือ2วันนี่แหละเหตุผลที่ผมไม่ได้อัพคลิปก็คือช่องโดนแบนครับผม เนื้อหาคลิปไม่เหมาะสม ผมก็เลยต้องยื่นคำร้องเพื่อให้ YouTube ปลดแบนนะฮะ นี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ได้อัดคลิปเลย เอาละ ต้องติดอะไรล่ะ เฮ้ย อะไรวะ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ย เหี้ยแล้ว จ้าเอตัวเอง โอ้ คึกขวัญจริงๆ แบบ ง่วงนี่ตื่นเลยนะ เวละ เหี้ยละ โอ้ อะ ชิบหายแล้ว รอดสักทีนะ เอาติดอะไรวะ อยู่ก็เดินติดนะ ติดกองหนังสือ อยู่ๆก็เดินติดเฉย อะไรเนี่ย ทะลุไปได้ไหม แค่ทางนี้สินะที่ทะลุไปได้แหละ โอ้ย ปิดมันซะ อ๋อมันแก๊สมันรั่ว เดี๋ยวเราต้องไปปิดแก๊สด้านในอ่ะ กระโดดสิวะ เออ ติดอะไรล่ะ เอ๊ะ document เอกสารอันแรก100 คนที่จะรู้นัก เจโรเลอร์15 เมษายน ปี 1958 อยู่ภายใต้การควบคุมของ Merck R MKU TATRA Technical Service มีแต่คำศัพท์ยากๆทั้งนั้น ไปเลย อันไหนที่เราแปลไม่ได้แล้วก็ซับนรกเอายังไงล่ะ โอ้ ว้าย จ้าเอตัวเอง ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา จ้าเอไม่ล่ะกูอ่ะ โอ้โห ให้ตายเถอะต้องเจออะไรอีก ฮะ อ๋ออันนี้เปิดได้ ปึ๊บ เหมือนแค่ย้ายไปจากอีกห้องไปอีกห้องนึง จ๊ะเอ๋ตัวเองมาอีกแล้ว เอ๊ะ โอ้โห I can smell you แหละ ปึ๊บ ไปต่อเลย โอ้ย เฮ้ย แย่ละสิ แย่ละสิ เมาส์หลุด นี่แหละ ปิดประตูอย่างนอบน้อม ผิดกับไอ้ภาคหลักเดะเลยผิดกับภาคหลักลิบลับเลยอ่ะคือแบบภาคหลักตัวเอกแม่งปิดประตูโคตรแรง กลัวเหมือนเขาไม่รู้ว่ามึงอยู่นี่อ่ะ เอ๊ แค่โอ้ยเหี้ย เอา โชคดีจริงๆที่เดินกลับมา ความจริงผมก็ได้เล่นไปนิดหน่อยแล้วนะบางส่วนอ่ะ แต่มันก็ยังตกใจอยู่ดีนะ นี่อะไรห้องทดลอง เอ๊ะสิ่งอะไรล่ะ เป็นอะไรไม่รู้ชอบเดิน ฮะอะไร
You're gonna get me killed! Fuck off!
ออกไปซะไม่งั้นแกโดนฆ่าแน่ ทำไม แก๊สรูม อู้ แม่งโอ้โหมันแว้นมาอีกแล้ว มันแว้นอีกแล้วค่ะนายท่าน เหี้ยแล้ว ปิดประตู ติดอะไรแล้ว เฮ้ย แก๊สอยู่นี่ ฮึบ ผ่านมาได้เว้ย ไอ้โง่ ปิดประตูเดี๋ยวมันเข้ามา เห็นวาล์วตรงนี้ Use shortwave radio ไปที่คุกนะฮะ เพื่อจะใช้หอส่งสัญญาณ ตามรอยเลือดไปไหมเนี่ย เหี้ยแล้ว แม่มึงอ่ะ แย่แล้ว ว้าย ไม่อยู่อ่ะไม่ ปิดประตูเลย โอ้ โอ้ ว่า กูจำทางกลับไม่ได้อะ กลับทางไหนวะเนี่ย วัดดวงไหม มาเจอกูหน่อย เฮ้ ไปเลย นี่เราไม่เคยมาละ อันนี้คือแบบใหม่เลย อันนี้คือผมแบบเป็นนิวบี้แล้วนะ ไม่รู้เรื่องอะไรละจังหวะเนี้ย นี่น่าจะที่เดิมนะ โอ้โห น่าสงสารจริงชายคนนี้ แต่ก็ยังว่าทำตัวเองอ่ะ แล้วกูไปไหนต่อวะเนี่ย มีล็อก ดังนั้น ที่ที่เราควรจะไป ก็คือทางนี้ แฮ loading ซะด้วย ราวกับว่ากูมันจะ ราวกับว่าแบบจะเจออะไรสักอย่าง โอ้โห ยอด เกือบออกหนามาก โอ้จริง ยิ่งเปิด Night Vision น่ะมันยิ่งไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห อย่าสว่างจ้าเลย จ้าซะเหลือเกิน ฮะ จะได้ บอกว่าคงไม่มีอู้ ตัด ไอ้ เหี้ย กูเจอมึงอีกแล้ว กูไปไหนวะเนี่ย เปิดกูมองไม่เห็นอีก แล้วกูเดินติดอะไรนักหนาเนี่ย อะไรเนี่ยกระโดดไปได้หรือเปล่า น่าจะต้องหาทางอื่นอ้อมไปนะ หนีไปต่อได้ เลาะริมไปแล้วกัน มันต้องเจออะไรสักอย่างแน่ ฮะอะไรวะ ฟังซะ มองไม่เห็นอะไรเลย โดดได้ป่ะอย่างนี้ เฮ้ย มีทางลองกูนึกว่าโดดได้ ทางนี้ เว้ย โอ้ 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 โอ้อะไรวะเนี่ย คือผมจะไม่เปิดแฟลชแล้วกันนะยิ่งเปิดแฟลชมันยิ่งมองไม่เห็นอ่ะดูดิ อะไรวะ เสียงอะไร โอ้โห เฮ้ย แย่แหละ เปิดได้ไหมไม่ได้ ถ้าเปิดได้มันจะมีปุ่มให้คลิกอยู่อ่ะ ฮะ อะไร โอ้โหโคตรอ้าว มาถูกโอ้ย เหี้ยละ แอดปิดประตูเลย เปิดประตูนะ โอ้ล็อก มัน save ทางนี้ Prison Block ให้ทำอะไรวะเนี่ย ไม่ได้นะ โอ้ทำอะไรวะน่ะ โอ้โห
Oh God, no. No.
โน
Oh.
โน โนเลยไหมล่ะ เอ้า โอ้ย อีกแล้ว นะเอ๋ตัวเองอยากออกกล้องงั้นเหรอ ก็จะลงทางนี้นะ ถ้าไปข้างล่างก็คือตายอ่ะ เพราะตรงนั้นมันว่างเปล่าด้วย โอเค ก้มไป เอา ไปไงวะเนี่ยทีนี้ อะ เยี่ยม ตายไปเนี่ย ไม่กล้าเสี่ยงว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ยิ่งเปิดนี่หนักเลยอ่ะเปิดแล้วหนักเลย อ้าว ลงได้นี่หว่า ข้างล่างไม่เห็น เราอีกแล้ว โอ้ย บันไดขึ้นไป น่าจะถูกทางนะ สวยมาถูกทางด้วย เซฟแล้ว ทางไหนจะไปได้บ้าง อะ
He looks nervous. I wasn't.
อ้าวไอ้นี่อีกแล้วไอ้ที่เปลือยอีกแล้ว
Die.
ไอ้พวกนี้อีกแล้ว เซนเซอร์อีกแล้วทีนี้ ถ่วงเวลาเอาไว้ก่อน เชี่ย กูเซ็นเซอร์อีกแล้วเซ็นเซอร์ยับเลย ไอ้ทีเปลือย ปิด ก็ต้องไปทางนี้สินะ ป้าเอ้ยถอยหลังกลับไม่ได้ด้วยมึง โอ้โหไอ้แก้ผ้าไอ้แก้ผ่อนอีกแล้ว โอ้ อ้าวเฮ้ย เหี้ย เล่นบาสกันเหรอ อุ้ม เฮ้ย พวกก่อกวน ปิดประตู กูเจอไอ้ชีเปลือยแล้วต้องมาเจอกับพวกมึงอีก โอ้ย เพิ่งปลดแบนได้ไม่นานนี่กูจะโดนแบนอีกแล้วเหรอ วู้ เฮ้ย จะไม่เปิด night vision นะฮะ คือแบบหมอกมันหนาแล้วยิ่งทำให้มองไม่เห็น เฮ้ย อะไรวะ ทำไม ปิดประตู ก็ไม่มีอะไรนะ ข้างบน
Don't trust them. They'll tell you it's
อย่าไปเชื่อมัน
science. It's not.
พวกเขาบอกว่ามันเพื่อวิทยาศาสตร์แต่ว่ามันไม่เลย
They were waiting for us.
พวกเขากำลังรอพวกเราอยู่
This place.
ในสถานที่นี้บิลลี่เข้าใจมันดีแกน่ะซ่อน
Billy understood.
มันไม่ได้หรอก
They'll always
อย่าไปไว้ใจมัน
be in here.
อ๋อมันพูดวน บอกว่าอย่าไปเชื่อใจพวกมันนะถึงมันจะพูดว่าแบบเพื่อวิทยาศาสตร์ก็ตาม อุ้ย นั่น เซนเซอร์อีกแล้ว โอ้โห โอ้โห โดน Walrider เล่นแล้วล่ะ โทษทีนะพวกนายไม่รอดแล้วอุ้ย เอา นี่ไงเสาสัญญาณ จูนสัญญาณ
Leadville 911, what's your emergency?
โอ้ย โอ้โห ไอ้นี่ แม่งทำลายเสาสัญญาณหมดเลย โอ้ย เวลอนปาร์ค
Waylon,
นายไม่ควรทำแบบนี้นะ
couldn't just keep your mouth shut.
แกต้องเก็บปาก
Couldn't just play along.
ของแกไว้ให้เงียบๆอย่าเล่นลิ้นนะ
Now.
แกน่ะพูดมาพอแล้ว แล้วต้องมาตายอยู่ที่นี่เหรอ
Do me a favor and die here, Park.
อยู่ตรงนี้แล้วเป็นเหยื่อล่อให้ฉันซะปาร์ค เหี้ยไอ้เวน ไอ้เลว อุ้ย โอ้ จ้าเอตัวเองพี่โตมาอีกแล้วครับท่าน ไปก่อนแล้วเด้อพี่โตเอ๋ยเฮีย จ้าเอพี่โต คิดถึงจังเลย เฮ้ยปิดยังไง เฮ้ยปิดประตู เฮ้ย เฮ้ย จ้าเอพี่โตคิดถึงจังเลย
Attention Murkoff personnel, an emergency evacuation is in process. Please proceed immediately to the administrative lobby for
เปลี่ยนเป็นระบบ คุ้มกันสูงสุดนะ
Patients under restraint are advised to remain calmly in their room until help arrives. Thank you for your cooperation.
คือแบบจะเริ่มปิดตึกแล้วอะไรงั้นเพื่อรักษาความปลอดภัย ก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ